ประเทศไทยดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความร่มเย็นเป็นสุข เพราะสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนคนไทยทุกภาคส่วน มีความรักความสามัคคี ร่วมแรงกายแรงใจ สร้างชาติให้มีความมั่นคงปลอดภัย ร่มเย็นเป็นสุขอย่างยั่งยืนตลอดมา ภัยคุกคามด้านความมั่นคง เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รุนแรง สลับซับซ้อน หลากหลายรูปแบบ ขยายตัวเป็นวงกว้าง รัฐจึงต้องบริหารจัดการด้านความมั่นคงอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สามารถป้องกัน ควบคุม แก้ไข และฟื้นฟูสถานการณ์ที่เป็นภัยคุกคามต่อความสงบสุข ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐ ให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือ กอ.ร.มน. มีหน้าที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2551 เป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะ ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนาธิการทหารบก เป็นเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร แม่ทัพภาค เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด กอรมน.เป็นหน่วยงานหลักในการรักษาความมั่นคงภายใน เป็นองค์กรหลักในการบูรณาการ อำนวยการ ประสานการปฏิบัติ ร่วมกับหน่วยงานของรัฐ ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาความสงบภายในประเทศ และการป้องกันแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ตั้งแต่ยามปกติ และในยามที่เกิดสถานการณ์ที่เป็นภัยต่อความมั่นคง โดยมีการดำเนินการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ดังนี้ การเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การเสริมสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ การเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและค้ามนุษย์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ การพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงาน รวมทั้งจะต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนทุกคน ในการเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวัง แจ้งเตือน และมีส่วนร่วมกับหน่วยงานของรัฐ ในการป้องกันและรักษาความมั่นคงภายใน รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งในท้องถิ่นของตน เพื่อให้เกิดความมั่นคงแห่งรัฐ และความอยู่ดีมีสุขของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไป